วันนี้นะครับได้พระมาใหม่นะครับ เป็นหลวงพ่อแดงนะครับ กุศลจิตโตนะครับ วัดบ้านใจดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในมีเนื้อไหนมั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะครับ อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ ก็ยังไม่มีเวลาได้แกะนะครับ ได้มาจากเฮียเต้ยสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูเปิดกล่องกันเลยนะครับ ผมสั่งไป สามสี่ เดือนแล้วครับ มีเนื้อไหนกันบ้างนะ รายการที่เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่สิบเอ็ด อันนี้อะไร รายการที่ ที่เก้า ใช่ไหม รายการที่เก้า หรือรายการที่หก ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ผมแบ่งออกมาแล้วนะครับ ชุดนี้มีอยู่สามเนื้อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเลขหกนะครับ เป็นชุดกรรมการนะครับ ชุดนี้มีอยู่ด้วยกันสี่เหรียญนะครับ มัดนี้นะครับ อันนี้สิบเอ็ดนี้เป็นเหรียญแจกทานนะครับ สำหรับรายการที่เจ็ดนี่นะครับ เป็นเนื้อ สาม เค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแจกทานกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับพระของหลวงพ่อแดงนะครับกุศลจิตโตเนี่ยนะครับ ท่านช่วงนี้นะครับ ท่านได้สร้างออกมาอยู่หลายรุ่นด้วยกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้หาเช่าบูชาไว้อยู่นะครับ ก่อนหน้านี้สัก สามสี่ เดือนได้นะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อเนื้อนี้เป็นเนื้อทองทองแดงลมดำนะครับ ทองแดงลมดำนะครับ กรรไกรผม ไม่ทราบว่าอยู่ไหนนะครับ ขออนุญาตตัดแบบนี้เลยแล้วกันนะ เป็นเหรียญที่สวยอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ หลวงพ่อแดงนะครับ วัดบ้านใจดีนะครับ เป็น เหรียญรุ่น นั่งพานนะครับ นั่งนั่งพานรุ่น รวยเงินล้านนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น ข้างบนนี้จะเป็น เป็นอะไรเป็นเจ้าแม่กวนอิมหรือเปล่านี่ผมผมมองไม่ถนัดนะครับ หรือเป็น พระแม่โพธิ์ศพอันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะ ถ้าท่านไหนรู้ก็แนะนำมาได้นะครับ ผมมองไม่ชัดนะครับ ด้านส่วนด้าน ด้านซ้ายด้านขวานี่เป็นไก่นะ เป็นไก่นะครับหลวงพ่อนั่งอยู่บนพานนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลง ลง ลงยานะครับสีขาวนะครับ รวยเงินล้านนะครับ ถ้าลงยาแบบให้ ให้เนื้อยานะครับ จมลงไปอีกนิดนึงนะครับจะเห็นคำว่า รวยเงินล้านขึ้นมานะครับมันจะได้คมชัดอีกหน่อยนี่ลง ลงยา ยาเยอะไปหน่อยนะครับ ถ้าลง ตื้นอีกนิดนึงจะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผู้สร้างได้ยินจะโกรธเอานะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็น ด้านบนเนี่ยนะครับด้านบนก็จะเป็นยันมหานิยมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นโคดศาลานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะต่อคำว่าตอกแจกนะครับ เลข สี่ สี่เจ็ดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีจระเข้นะครับ ก็เป็น เหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวง พ่อแดงนะครับกุศลจิตโตนะครับ ก็ถือว่า สวยนะครับใน เอกลักษณ์ของเหรียญนั่งพานนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับ ทองแดงนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหรียญแจกนะครับอายุร้อยหนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปครับ ขออนุญาตเก็บนะ ต่อมานะครับรายการที่เจ็ดนะครับ เนื้อ สาม เค นี่ผมขออนุญาตไม่ไม่แกะนะครับ รักษาเนื้อพระไว้ดีกว่า ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ งดงามนะเนื้อพระนี่น่าจะพ่นทรายมานะครับ ผมขออนุญาต ส่องนะครับ น่าจะพ่นทรายนะครับ นะครับ เป็นเหรียญที่ น่าเก็บสะสมนะครับสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับของ หลวงพ่อแดงนะครับ กุศลจิตโตนะครับ ด้านหลังนี่จะพ่นทรายนะครับ ด้านบนก็จะเป็น โค้ด มหานิยมนะครับ ลงมานี่ก็จะตอกตอกเป็นโค้ด อะไรครับร่ำรวยนะครับ ลงมาก็จะเป็นจระเข้นะครับ หมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับ นี่เป็นรายการที่เจ็ดนะครับเนื้อ สาม เค นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ ไปเปิด ให้เช่าบูชาในเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์แฟนพระ ดอท คอม นะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามนะครับ พระผมมีไม่ไม่มากนะครับเพิ่งเปิดเว็บไซต์ได้ไม่นานนะครับ แต่ท่านไหนท่านไหนสนใจนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ แฟนพระ ดอท คอม นะครับ F A N ขีด P A P R A นะครับ ดอท คอม นะครับ อันนี้จะเป็นชุด กรรมการนะครับ รายการที่หกนี้เป็น ชุดกรรมการกระไหลทองนะครับ สี่ สี่ สี่เหรียญเนี่ยจะเป็นกระไหลทองทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู เหรียญแรกกันครับ ซีลมา หนาแน่นทีเดียวนะครับแกะค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึง เป็นเนื้อ กระไหลทองนะครับลงยาแดง นะครับ เนื้อกระไหลทองลงยาแดงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เดี๋ยวผมดูว่าเนื้อ เป็นพ่นทรายหรือเปล่านะครับ เนื้อนี้นะครับ ต่อโค้ดหมายเลข หนึ่ง หนึ่งอะไร หนึ่งสี่ห้านะครับ จะมีโค้ดนะสวยครับ เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปครับ ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้มีเวลานะครับ ไม่ได้ ติดตามพระเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ ได้หาจองพระนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เผอิญว่ายุ่งๆอยู่นะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยนะครับ เหรียญนั่งพานของ หลวงปู่แดงเนี่ยนะครับ ผมจองมา น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนนี้เดือนอะไร เดือนนี้เดือนสิงหานะครับ ผมจองมาตั้งแต่ พฤษภามิถุนากรกฎาประมาณนี้ครับ สามสี่เดือนครับ อันนี้เป็น อ๋ออันนี้เป็น ไม่ได้เหรียญเหรียญแรกเป็นลงยาน้ำเงินนะครับ เป็นเป็นขอบแดงนะครับ แต่เหรียญนี้เป็น ลงยาเขียวนะครับ ลงยาเขียว ด้านหลังเป็น เลขอะไรเนี่ย สองหลักนะครับ สองสามนะครับ เลขสองหลักสองสามนะครับ ผมขออนุญาตไม่แกะนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อต่อไปเลยครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ความรวดเร็ว เดี๋ยวนี้ลงยาแดงครับ เดี๋ยวนี้ลงยาแดงนะครับ สีแดงร้อนแรงเลยเลยทีเดียวนะครับ ข้างหลังเป็นเลข สี่สามนะครับ แสดงว่าชุดชุดนี้เขาเขาหมายเลขคละกันมานะครับ ไม่ได้เป็นหมายเลขที่มาเป็นชุดนะครับ คละกันมานะครับ หมายเลข ครับชุดรายการที่หกนะครับ ชุดกรรมการนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ อีกเหรียญนะครับ เหรียญสุดท้าย เดี๋ยวนี้ลงยาม่วงครับ สีม่วงนะครับ เดี๋ยวมาดูมารุ้นนะครับ เลขข้างหลังนะครับ เลขอะไร เลขสองหลักนะครับ สาม สามหก นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เนื้อเมื่อกี้เบอร์เลย ผมลืมเลยเผลอแป๊บเดียวลืม แปด แปดสามนะครับ นี่เป็น สามหกนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เหรียญเหรียญนั่งพานนะครับ ของ หลวงพ่อแดงนะครับ กุศลจิตโตนะครับ แห่งวัด บ้านใจดีนะครับ ชุดนี้นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปนะครับ เอาไว้ เปิดให้จองนะครับ เช่าแบ่งเช่าบูชาในเว็บไซต์นะครับ แฟนพระ ดอท คอม นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ชอบ เอกลักษณ์เอกลักษณ์ของเหรียญนั่งพานนะครับ ก็สามารถเข้าไป ติดต่อนะครับ สอบถามได้นะครับ ในเว็บไซต์นะครับ แฟนพระ ดอท คอม นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับ มีเกจิไหนอีกนะครับ ที่จะเอามานำเสนอนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ